สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง YaPoh channel นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมาแข่งกันกินลูกชิ้นนะคะ ใครแพ้ต้องล้างจานนี้นะคะ เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ คนละหกไม้นะคะ นี่ค่ะลูกชิ้นยืนกินนะคะ แต่เรานั่งกินนะคะ วันนี้มาเริ่มกินกันเลยค่ะ เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ยังร้อนอยู่เลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ น้ำจิ้มอร่อย ของเราหมดแล้วหนึ่งไม้นะคะ มันจะวางไว้ตรงนี้นะคะ ลูกชิ้นปลาก็อร่อยนะคะ หมดไปหนึ่งไม้แล้วค่ะ อันนี้คือไม้ที่สองของเรานะคะ เหมือนค่ะอืม หมดแล้วค่ะไม้ที่สองของเรา หมดไปแล้วนะคะ ไม้ที่สอง ของเรานะคะ ไม้ที่สามต่อค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คือใครกินหมดก่อนคือไม่ต้องล้างจานนะคะ เรากินไปด้วยดูทีวีไปด้วยนะคะ ลูกชิ้นร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคน เอ้ยน้องเรากินใกล้หมดแล้วเราต้องรีบกินแล้วนะคะ ร้านนี้คืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แม่ค้าก็พูดเพราะนะคะ เหลือ
เหลือสองอันสุดท้ายนะคะ
เหลืออันสุดท้ายนะคะ เราไม่อยากล้างจานเรารีบกินแล้วนะคะ เสมอค่ะ ตอนนี้ของเราก็หมดแล้วนะคะ อิ่มมากเลยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ